สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเครือข่ายภัยพิบัติชุมชนตามโครงการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมเมืองแม่สอด ศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่จัดการอบรมการสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภาคประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนอิสลามศึกษาปลูกฝังประชาธิปไตยจัดการเลือกตั้งสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเครือข่ายภัยพิบัติชุมชนตามโครงการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมเมืองแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายกันกันนินรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมประธานชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยการประชุมว่าด้วยเรื่องของโครงการเตรียมความพร้อมชุมชนรับมือภัยพิบัติเมืองแม่สอดและปฏิทินงานเตรียมความพร้อมแต่ละชุมชนด้วยเครือข่ายจัดการภัยพิบัติธรรมชาติโดยมีชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลางในเขตเทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมกับนักวิชาการจากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานได้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมและสนับสนุนเครือข่ายจัดการภัยพิบัติธรรมชาติโดยมีชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลางภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสร่วมกับมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาสำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ทางเครือข่ายจัดการภัยพิบัติธรรมชาติ โดยมีชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลาง ได้จัดทำโครงการ เตรียมความพร้อมชุมชนรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยน้ำท่วมเมืองแม่สอด โดยจัดให้มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนประกอบด้วย การขุดลอกระบายน้ำ และกำจัดขยะมูลฝอยจากท่อ และคลองระบายน้ำ การตัดกิ่งไม้ การกำจัดวัชพืชจากคูระบายน้ำลำเหมือง คณะกรรมาธิการ การพาณิชย์ การสภาอุตสาหกรรม และการแรงงานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ลงพื้นที่ดูงานการค้าชายแดน และเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ ที่ห้องโกเมนชั้นสาม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมคณะกรรมการบริหาร จัดการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ให้การต้อนรับ พลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร ประธานคณะกรรมาธิการ นายพีรศักดิ์พอจิต รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พร้อมคณะกรรมาธิการ การพาณิชย์ การสภาอุตสาหกรรม และการแรงงานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ลงพื้นที่ดูงานการค้าชายแดน และเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ตามที่ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบล ครอบคลุมทั้ง สิบสี่ ตำบลในพื้นที่ สาม อำเภอของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติการในการดำเนินงานขับเคลื่อน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ทั้งนี้เพื่อให้คณะทำงานของแต่ละตำบลได้ทำการสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในแต่ละพื้นที่ โดยนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้มีข้อสั่งการให้ทั้งอำเภอและคณะทำงานระดับตำบล เร่งดำเนินการทำความเข้าใจในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเขตพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทั้งในเรื่องของการจัดสรรที่ดิน โครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาทักษะอาชีพ รวมไปถึงประโยชน์ที่จะกระจายไปถึงประชาชนทั่วทุกพื้นที่ ทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มีข้อสั่งการให้แต่ละตำบลได้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะแนว ข้อคิดของแต่ละตำบล เพื่อหารือในการดำเนินการขับเคลื่อน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อีกทั้งยังเป็นการกระจายความพร้อมให้กับพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก รวมทั้งให้คณะทำงานแต่ละตำบลได้ทำการจัดทำผังเมือง และข้อมูลของแต่ละตำบลที่แสดงให้เห็นโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค และรายละเอียดทั้งหมดของแต่ละพื้นที่ รวมไปถึงให้คณะทำงานของแต่ละตำบล ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประสานงาน และคลินิกนักลงทุน ดำเนินการเปิดศูนย์ประสานงานดังกล่าว พร้อมกันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้ทางคณะทำงานได้ร่วมกับหน่วยงานในแต่ละคลัสเตอร์ ติดตามความเคลื่อนไหวในการดำเนินงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อร่วมกันดำเนินงานในทิศทางเดียวกัน พร้อมผลักดันให้เกิดการพัฒนาพื้นที่ สิบสี่ ตำบล ให้เป็นไปอย่างครอบคลุม มีประสิทธิภาพ โดยยังคงไว้ซึ่งธรรมชาติและวัฒนธรรม อำเภอพบพระ เปิดศูนย์ประสานงานระดับตำบล และคลินิกนักลงทุนระดับอำเภอ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพบพระค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพบพระ นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มอบหมายให้ นายสุทธา สายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ประสานงานเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก และคลินิกนักลงทุน โดยมีร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยในครั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการ คณะทำงานระดับตำบล ตำบลพบพระ ตำบลช่องแคบ ตำบลวาเล่ เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง การเปิดศูนย์ประสานงานและคลินิกนักลงทุนระดับตำบล เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะขยายตัว โดยมีศูนย์ประจำตำบลให้เกิดความเข้มแข็ง ชัดเจน ประสานใจ ประสานผลประโยชน์ เพื่อส่วนรวมโดยแท้จริง ศูนย์ประสานงานและคลินิกนักลงทุนระดับตำบล จึงมีความสำคัญในการประสานงานด้านต่างๆ ในพื้นที่ให้ชาวบ้านเกิดความเข้าใจ และนักลงทุนที่สนใจ สามารถมาลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ระดับตำบลมากยิ่งขึ้น อันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษอย่างแท้จริง และยั่งยืน โดยในศูนย์ประสานงานและคลินิกนักลงทุน จะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลหลากมิติ จากคณะทำงานของแต่ละตำบล เข้าใจ เข้าถึงข้อมูลทุกพื้นที่ ทั้งเรื่องการใช้ที่ดินในพื้นที่ การกำหนดผังเมือง โครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค การเร่งรัดขอถนนไฟฟ้า แหล่งน้ำเพื่อรองรับการลงทุน และเดินหน้าเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากในทุกตำบล รับ เอ อี ซี การจัดการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพทีมสหวิชาชีพ และส่งเสริมสิทธิในการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ในพื้นที่ค่ะ กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดตาก จัดการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ ทีมสหวิชาชีพ และส่งเสริมสิทธิในการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดตาก โดยมีนายมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เดินทางมาเป็นประธาน และพันตำรวจโทเกรียงเดชชัยบัน พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษเป็นผู้กล่าวรายงาน ปัจจุบันสถานการณ์ความรุนแรงที่มีต่อเด็กสตรี และความรุนแรงในครอบครัว ตลอดจนปัญหาการค้ามนุษย์มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี ทั้งในระดับจังหวัด และภาพรวมของประเทศ สำหรับจังหวัดตาก จากสถิติข้อมูลของภูธรจังหวัดตาก ความผิดทางคดีการค้ามนุษย์ลดลง แต่สาเหตุและปัจจัยการเสี่ยงของการตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เกิดจากสภาพแวดล้อม กลไกในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ซึ่งเน้นกระบวนการทำงานเชิงป้องกัน การให้ความรู้ รวมถึง การสร้างฐานข้อมูล เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ บทเรียนการทำงานที่ผ่านมา ตลอดจน สามารถที่จะคาดการณ์แนวโน้มของปัญหาได้ เพื่อให้สามารถตั้งรับปัญหาได้อย่างทันท่วงที ส่วนการแก้ไขปัญหา แม้ว่าเป็นที่ยอมรับว่าปัญหาการค้ามนุษย์ เป็นปัญหาที่นับวันจะยิ่งมีความซับซ้อนมากขึ้นทุกขณะ เพราะปัญหานี้เชื่อมโยงกับกระบวนการโลกาภิวัตน์ทางสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจอย่างปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในเรื่องของการค้ามนุษย์ข้ามชาติ ฉะนั้นการแก้ไขปัญหานี้ให้หมดสิ้นไป จึงเป็นไปได้ยาก แต่อย่างไรก็ตาม เราก็จำเป็นต้องสร้างและพัฒนากลไกเพื่อแก้ไขปัญหาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้อย่างน้อยที่สุด เราจะได้คลี่คลายความรุนแรงของปัญหาให้ลดลงได้ โดยที่ผลการศึกษาในพื้นที่สะท้อนให้เห็นว่า แนวทางในการสร้างและพัฒนากลไกในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โรงเรียนอิสลามศึกษา ปลูกฝังประชาธิปไตย จัดการเลือกตั้งสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนอิสลามศึกษา นายสมศักดิ์จิตจำนงผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามศึกษา จัดกิจกรรมปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย โดยจัดให้มีการเลือกตั้งสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีกลุ่มนักเรียนที่ให้ความสนใจลงสมัคร สองพรรค สองหมายเลข คือ หมายเลขหนึ่ง นายเทวิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และหมายเลขสอง นายฮาซาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เช่นกัน โดยมีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงประกอบไปด้วย นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และคณะครู บุคลากรในโรงเรียนรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน การจัดกิจกรรมปลูกฝังส่งเสริมประชาธิปไตยในครั้งนี้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในระบบการเมืองการปกครอง อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการบริหารงานของทางโรงเรียน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมงานสร้างสรรค์ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการเป็นผู้นำในการพัฒนาตนเอง และเพื่อนนักเรียนด้วยกัน และเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนแกนนำมีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานเพื่อส่วนรวม ตลอดจนรู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคมส่วนรวม ศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ จัดการอบรมสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภาคประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมวัชโรภาสหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ พันเอกอาสาระหะภูลสุวรรณรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่เป็นประธานเปิดการอบรมการสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภาคประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีร้อยเอกสมควรบุญมาเป็นผู้กล่าวรายงาน และการอบรมในครั้งนี้มีราษฎรบ้านห้วยกะโหลกหมู่ที่สี่บ้านห้วยหินฝนหมู่ที่หกบ้านแม่ปะบ้านสันหมู่ที่แปดบ้านพระธาตุหมู่เก้าบ้านแม่ปะหมู่สิบตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดเข้าร่วมการอบรมกว่า แปดสิบ คน จากสถานการณ์ของปัญหาภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประเทศ เช่น ปัญหาด้านความมั่นคง ปัญหายาเสพติด ปัญหาทางการเมืองเกิดจากความแตกต่างด้านความคิดนำไปสู่การบิดเบือนข้อมูล ทำให้เกิดผลกระทบกับสถาบันหลักของชาติ ปัญหาการก่ออาชญากรรมที่ปรากฏในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆของประเทศ หน่วยจึงได้จัดทำโครงการเสริมสร้างเครือข่ายภาคประชาชนให้มีความมั่นคงและเข้มแข็ง รวมทั้งสามารถเข้าร่วมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติในทุกมิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้นำหมู่บ้านและผู้นำชุมชนให้มีความรู้ความสามารถมีจิตสำนึกในการเป็นผู้นำของชุมชนและมีแนวทางในการจัดทำแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเหมาะสมเพื่อจัดตั้งเครือข่ายของหมู่บ้านและชุมชนให้เข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดพื้นที่ชายแดนในระดับตำบลและพร้อมขยายผลเป็นเครือข่ายระดับอำเภอและระดับจังหวัดเพื่อเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายมีผลต่อการลดระดับการขยายตัวของปัญหายาเสพติดและเพื่อการสนับสนุนด้านการข่าวและงานมวลชนเพื่อนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายต่อไป กลุ่มงานสารสนเทศโรงพยาบาลแม่สอด จัดการอบรมช่างไอทีประจำหน่วยงานโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพู อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด กลุ่มงานสารสนเทศ โรงพยาบาลแม่สอด จัดการอบรมช่างไอทีประจำหน่วยงาน โรงพยาบาลแม่สอด โดยนายแพทย์ธวัชชัย เศรษฐสุพนา เป็นประธานเปิดการอบรม และนายแพทย์พิสิทธิ์ ลิมปธนโชติ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยการจัดการอบรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมทักษะในการแก้ไขปัญหา ขัดข้องของคอมพิวเตอร์ ในเวลาเร่งด่วนเบื้องต้น โดยภายในโครงการนี้จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ทุกๆหน่วยงาน สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของคอมพิวเตอร์ได้ เพื่อให้กระบวนการทำงานของโรงพยาบาล สามารถดำเนินการต่อไปได้โดยไม่หยุดชะงัก และเพื่อเสริมทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับแจ้งเหตุ พบเด็กนอนเสียชีวิตปริศนาภายในบ้านพักค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยตำรวจโทชาญวิทย์ สำแดงเดช ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด จังหวัดตาก ได้รับแจ้งว่ามีเด็กวัยสามขวบนอนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ภายในบ้านพักเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จึงรีบรุดเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยเมืองแม่ปะ ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สักสูงสองชั้น บนที่นอนก่อนขึ้นบันไดไปชั้นสอง พบศพเด็กชายดะเดโส อายุสามขวบไม่มีนามสกุลสัญชาติเมียนมา สภาพศพนอนหงาย คาดเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง ตามร่างกายไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้าย จากการสอบสวนนางมือมืออายุ ยี่สิบแปด ปีไม่มีนามสกุลสัญชาติเมียนมา แม่ของเด็กผู้ตายให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนนอนกับลูกชายสองคน จนกระทั่งถึงรุ่งเช้าตนตื่นขึ้นมา เห็นลูกชายนอนนิ่งโดยร่างกายไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด เมื่อตนเห็นผิดปกติจึงเรียกลูกชายหลายครั้งไม่มีเสียงตอบรับ ก็พบลูกชายของตนนอนเสียชีวิตแล้ว ร้อยตำรวจโทชาญวิทย์เปิดเผยว่าการเสียชีวิตของเด็กชายดะเดโสในครั้งนี้ สาเหตุอาจจะมาจากเป็นโรคประจำตัวเนื่องจากพ่อแม่ของเด็กได้นำใบแพทย์จากโรงพยาบาลเชียงใหม่มายืนยัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำร่างของเด็กชายดะเดโสไปทำการตรวจหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ